สัญจรมาพบ ตะแคงเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา หากจะกล่าวไปถึงก๋วยเตี๋ยวเรือนั้นต้องอยุธยาใช่ไหมครับ นี่คือ จังหวัดนนทบุรี ย่านบางบัวทอง ซึ่งมีก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดอีกหนึ่งร้านก็คือร้าน ตะแคงเรือ ทางไปก็สะดวกนะครับ ไม่ไกลมากและก็ เหมาะสำหรับคนอยู่แถวย่านบางบัวทองและจังหวัดนนทบุรีนะครับ หากใครสนใจเดินทางไปลิ้มรสนะครับ ดูจากค่าพิกัดที่ผมปักหมุดไว้ก็ได้ นี่ก็เป็นเมนูของทางร้านนะครับ มีให้เลือกมากมายเลยทีเดียว ลองอ่านดูนะครับ เพราะว่า คลิปมันสั้นเหลือเกิน มารีวิวเลย ผมสั่งมาทั้งหมด 4 ถ้วยนะครับ เส้นเล็ก เส้นหมี่ เส้นวุ้นเส้น แล้วก็เป็นเส้นหมี่อีก 1 ถ้วยนะครับ ซึ่ง พิเศษ 2 ถ้วย ธรรมดาอีก 2 ถ้วยนะครับ นี่ก็มีผักฟรีนะครับ บริการตัวเอง มีเคาน์เตอร์กลางไปหยิบได้ และนี่ก็คือหมูกระจกนะครับ แคบหมูก็มี หรือจะกากเจียว ไม่นานนะครับ นี่มันก็คือภาพลวงตาดีๆนี่เอง อร่อยจริงครับ ไม่เหลืออะไรเลย ก็นี่คือบรรยากาศของร้านนะครับ จะแบ่งเป็นโซนน่าจะประมาณสัก 3 โซนได้ โซนแรกก็อยู่ใต้หลังคาที่ผมนั่ง และอีกโซนหนึ่งก็เป็นระเบียงตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งเป็นโซนนั่งพื้นนะครับ อยู่ใกล้ๆบ่อปลาคาร์ฟ ร่มรื่นดีครับ